สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันที่ 7 กรกฎาคม ปี 67 นะครับ ดูวุ้นกันดีกว่า
อ้าวไอ้ห่าเอ้ยกูตายไปกูตายไปทางนู้นแล้ว
นี่ครับวันนี้วุ้น600ถ้วย วันนี้พี่ญาคนรุมไม่อยู่นะครับ พี่ญาไปขอนแก่น ไฟบินช่วงเช้า นี่ลูกค้าแต่เช้าก็มานั่งซื้ออะไรทานกันแล้วนะครับ นะครับ เช่นเคยครับเสาร์อาทิตย์ร้าน เกี๊ยวเด้งนะครับเกี๊ยวต้มเด้งนะครับ กุ้งเผากุ้งเผา ลอดช่องสิงคโปร์ ทอดมันพล่อเมือง เสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นร้านที่ว่าเสาร์อาทิตย์เราจะได้ทานกันนะครับ ผมเห็นจ้อท่าฉลองนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่ามาขายหรือว่า มาโปรโมท ร้านนู้นไม่มีคนเหรอ จ้อปูทอดชุดละ20
ผู้รับของยังไม่ยอมรับ
อันนี้เป็นจ้อหรือว่าเป็นจุกครับ
มีทั้งจ้อมีทั้งจุก
อ๋อ มีทั้งจ้อทั้งจุกนะ
เดี๋ยวมาชิมดู
จอท่าฉลองนะครับนี่
อะไรไม่ขายอ่ะ
ขายแล้ว ไม่รู้ว่าตังค์เก็บไว้ไหน
เอาไว้ยังไงก็ได้ใช่ไหม
วางอยู่บนหลังโฟมมาเลย10 บาทหรือ20 บาทอ่ะ น้ำแข็งไม่ได้เอาใส่อ่ะตรงนู้นนะน้ำไม่เย็น บรรยากาศเช้าๆนะครับ ช่วงเช้า ตลาดโกดังพี่ญาคนรุมนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับลูกค้าก็เริ่ม ทยอยมากันแล้ว ลูกชิ้นเป็นเอกนะครับก็มีขายแต่เช้านะครับ ใครมาก่อนใครตั้งก่อนแต่เช้าก็คนก็ลุมแต่เช้านะครับนี่ ร้านเกี๊ยว2 บาท อยู่ช่องเดียวกับ ลูกชิ้นเป็นเอกนะครับแล้วก็ หมูกรอบนะครับ อันนี้จะเป็นร้านที่ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับร้านเกี๊ยว กับร้านหมูกรอบนะครับ นี่พองๆสวยๆเลยนี่
เด้งร้อนๆเลยค่ะ
สวยงาม จะอยู่ซอยเดียวกับลูกชิ้นเป็นเอกอยู่ตรงข้ามกับ จ่อเบเกอรี่นะครับเค้กหน้านิ่มนะครับ ขายเสาร์อาทิตย์นะครับ นี่เค้กจ่อมาตั้งร้านแรกก็คนก็ลุมตั้งแต่ แรกๆเลยดูคนครับ โอ้โห น้ำส้ม KN ขนมซาลี่ สวัสดีครับ มากันเยอะเลย กะเพราพาเพลิน อันนี้กล่องกี่บาทครับเนี่ย20
อันนี้30 บาทมีไข่ดาวด้วย
30มีไข่ดาว โอ้ นี่ ให้ขนาดนี้เลยเหรอ เยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวลูกค้าไม่อิ่ม
โอ้กลัวลูกค้าไม่อิ่มนี่แม่ค้านี่ใจดี กะเพราน่ากินจังเลย
ใส่ด้วยใช่ไหม วันนี้มีกะเพราเป็ดกะเพราหมูกะเพราหมู
กะเพราเป็ดเสร็จยัง
รอต่อจากนี้ก่อนนะ
<laughs> นึกว่าเสร็จแล้วจะได้ sample สักถ้วยหนึ่ง <coughs> หมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะมีคลุกซอสมีคลุกซอส มีวุ้นเส้นคลุกซอสด้วย วุ้นเส้นเส้นเล็กเส้นหมี่
เส้นด้วย
ยำมะนาวอ๋อไม่ใช่
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> มีปลาเส้นด้วยปลาเส้นทอด มะนาวนะครับมะนาว ไส้กรอกไส้กรอก หมูอบ วันนี้วันอาทิตย์ก็จะแลคึกคืนกันแต่เช้านะครับ แลคึกคืนกันแต่เช้า ลูกค้าทยอยมากันแต่เช้าเลยนะครับ ทุเรียนเจ๊มด อันนี้เป็นข้าวเหนียวทุเรียนหรือถั่วดำครับ
ข้าวเหนียวทุเรียนครับ
ข้าวเหนียวทุเรียน ปลาทอดพี่ป่องนะครับ
มันเป็นเนยสด
กะหรี่ปั๊บ10 บาท
ทำเนยสดค่ะ
ทำรายงานแต่เช้าเลย อร่อยมากอร่อยมาก
ต้องทานเช้าอยู่แล้ว
แต่เช้าอยู่แล้ว
เมื่อวานมากี่ชิ้นอะ
เมื่อวาน700วัน600กับ700
โอ้600-700วันนี้ก็600-700
ประมาณ
อ๋อ
ทำเพิ่มก็ไม่ไหวแล้ว ทำขนมเค้กแทน เอากล้วยมาให้แล้วมันไม่มีเวลา
<laughs>
ดูเลยอร่อยกว่านะเค้กกล้วยน้ำว้า
เค้กกล้วยน้ำว้าหรือเค้กกล้วยหอม
น้ำว้าค่ะอร่อย
ไม่มีใครทำ
เหรอ
จะ
น้ำว้า
ลองชิมดู
กล้วยน้ำว้านะ
โอ้
ขายอยู่หน้าร้าน
ไอเราก็นึกว่าเค้กกล้วยหอม
ไม่
น้ำว้า
อืม
กล้วยหอมเดี๋ยวนี้ไม่
มีเวลาไปตลาดเรากล้วยเนี่ยแบบคนข้างบ้านเขาปลูกกล้วยเยอะแล้วเขาก็จะมาขายให้ไง
กล้วยสวนอะไรอย่างเงี้ย
เวลามีก็ทำกล้วยฉาบ มันมาทำนี้แล้วไม่มีเวลาก็ปล่อยเขาสุก
ใช่
ทำกล้วยเค้ก
อ๋อก็คือเราทำกล้วยฉาบด้วย
ใช่
กล้วยฉาบกล้วยทอด
อ๋อ
พอตอนดิบๆอ่ะแล้วทำกล้วยฉาบพอ
ทำทุกอย่าง
อ้าวแล้วทำขายที่ไหนอะ
สุกหน่อยก็ ไปหน้าร้าน
หน้าร้านหน้าบ้าน
ขายหน้าร้านเลย
ใช่
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงปทุมสายนอกค่ะ
ปทุมสายนอก
ศึกษา
แล้ววันไหนก็เชิญไปกันหลายๆคนแล้วไปกินดู
ศึกษา 50 ใช่
ปทุมสายนอก
ตรงข้ามตลาดอเวกตลาดอเวก แถวแยกบางคูวัดเลยค่ะ
แต่วัดเทพฟ้าวัดน้ำบุญ แฟนที่ของรู้จักอยู่
ไม่รู้จักอ่ะ <laughs>
วัดที่แกญาติอยู่แต่วัดที่
ต้องปักหมุดไป
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าบอกอย่างเงี้ยพวกผมไม่รู้หรอกเพราะว่า
ปักหมุด
เราอยู่เมืองกาญเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
อยู่คนละเส้นไงอยู่เหมือนกัน
ใช่ใช่ถ้าบอกมาเนี่ยเราจะไม่รู้เลย
ใช่ต้องปักหมุดอย่างว่า
ต้องปักหมุด GPS ไป
ไม่ไกลหรอกป้ารู้จักป้า
ห่างจากร้านพี่ญานี่ไกลไหม
หนูขับมาครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ชั่วโมงหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงอ๋อ
ประมาณ 40 ประมาณ30-40ถ้าเร็วหน่อยก็เหยียบก็30
นี่ทอดกันใหม่ๆนะครับ เป็นแป้งเนยสด
เอา5 อันเลยก็ได้หรอ
โอเค
ไม่ใครทำแบบเค้กกล้วยน้ำว้า
ถึงว่าเดี๋ยวผมก็ยังงงว่า
ก็มีอยู่เรื่อยๆ
โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องตะเวนแดก Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ